อ่าหยุดพักร้อนกลับมาทำงานแล้ว
เออ
ครับ
เอาวันเกิดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ได้ทำงานแล้ว
วันเกิดที่ผ่านมาก็ครบรอบ ยี่สิบเก้า ครับ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างมีอายุมากขึ้นแล้ว
สะเทือนใจ
อืม
จะจะสามสิบแล้วไงจะสามสิบแล้วก็
นี่คนอายุสามสิบเหรอเนี่ย
ผมผมยี่สิบผมเพิ่งบอกว่าผม
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า ก็ก็เป็นปีที่ดีครับผมก็อยู่กับเพื่อนๆอยู่กับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีโอกาสได้ไปทำบุญกับแฟนคลับด้วยครับ ก็ไปปล่อยปลาตามตามที่เขาแชร์ใน Facebook หนึ่งร้อยสิบสอง ตัว
อ่า
อืม
ทำไมอ่ะเป็น
อ่าอ่า
อืม
คุณพ่อบอกว่าให้ปล่อยแบบนี้
อ่า
ก็ไปปล่อยตาก็อนุอนุโมทนาบุญทุกคน
อ๋อ
จริงๆที่เขาแชร์มามันมีความเชื่อยังไงบ้าง
ด้วยนะครับ ตัวปล่อยปลาเหรอครับ
หนึ่งร้อยสิบสองตัวเออ
ผมก็ไม่แน่ใจเขาแค่บอกว่าให้ปล่อยปลาอะไรก็ได้หนึ่งร้อยสิบสองตัวปีนี้
อ่า
แล้วก็แบบว่าให้อธิษฐานว่าเรื่องที่ไม่ดีหรืออะไรก็ให้ไปกับปลา แล้วก็แบบขอให้แบบใส่นะเอาแบบว่าสิ่งที่ดีๆเข้ามาในปีนี้ครับผมขอให้เฮงๆๆครับ
เออแล้วเลขสองเก้าของเรามันจะเป็นยังไงฮะ
เราตั้งใจ
สองเก้าเป็นเป็นเลขมงคลไหมฮะ
เออ
เป็น
ไม่มันจะทิ้งทวนจะทิ้งทวนเลขสอง
เออ
เราจะใช้ชีวิตใน่ชีวิตหลังเลขสองของเรายังไงบ้าง
ใช
<laughs> เราจะเป็นสองเก้าที่ยิ่งใหญ่
เออ
อ่า แต่สองเก้าที่ผ่านมามันก็ดูร่ำรวยดูแบบเป็นเสี่ยเลยนะ
จะเป็น โอ้ยไม่ไม่เลยไม่เลยก็จริงๆต้องบอกว่า ยี่สิบแปดไปยี่สิบเก้าเนี่ยเป็นช่วงชีวิตที่ทำงานหนักหนักที่สุดในชีวิตแล้วแล้วก็
อืม
ทำธุรกิจหลายอย่างเลยเหมือนกัน ก็หวังว่า ยี่สิบเก้า นี้จะสบายมากขึ้นนะผมแล้วก็อะไรหลายๆอย่างลงตัวมากขึ้นครับ
เรียกเสี่ยอินได้ยัง
ครับเรียกน้องเรียกน้องอินเนี่ยครับ
โอ้
โอ้
เรียกน้องอินเนี่ยครับ
ไม่อยากเป็นเสี่ย
โห
ไม่เป็นเสือครับผม
ที่อินบอกว่ามันหนักมันหนักยังไงบ้างชีวิต
ก็ก็ด้วยความที่เราทำธุรกิจหลาย part นะครับก็มีทั้งแบบว่าร้านอาหารมีทั้งโครงการมีทั้งของที่บ้านแล้วก็ของนักแสดงด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะหนักในเรื่องของแบบการการเปลี่ยนโหมดหน่อยบางวันเราแบบว่าเป็นนักแสดงบางวันเราเป็นผู้บริหารเนี่ยก็ก็ shift
อืม
แปดสิบแปดแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้คือเป็นใน
นิดหน่อย
part ธุรกิจเหรอ
จริงๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะอินอินอยู่ใน part ธุรกิจซะเยอะใช่แล้วก็แบบออกมาเป็นนักแสดงแต่ปีนี้จะได้เห็นเยอะขึ้นครับผมว่าเพราะว่าก็จะเริ่มถ่ายซีรีส์แล้วด้วย
อืม
เออทำไมกลัว
อืมอ่ะพี่ถามจริงๆมันเหนื่อยไหมหรือว่ามันไม่เหนื่อยหรอเพราะเราเป็นคน alert
เหนื่อยแต่ก็สนุกครับคือคือเป็นสิ่งที่เราตั้งใจเลือกเองก็รู้สึกว่าเหนื่อยแต่ก็ก็เต็มที่กับมันแล้วก็สนุกสนานคือทุกครั้งที่เราทำอะไรออกมาแล้วมีคนมีคนชอบอย่างเช่นสมมติออกเมนูใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆแล้วมีคนชอบคนติดตามเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแบบกำลังใจที่ดีสำหรับเราในการทำธุรกิจต่อไป
อืม
อย่างอย่างพอคนเห็นเราทำเยอะๆหลายคนเลยแซวว่าทำไมคุณหนูต้องสู้ชีวิตขนาดนี้ทั้งๆที่รู้สึกว่ามันไม่ต้องทำเยอะขนาดนี้ก็ได้
ถ้าเลือกได้ผมก็อยากเกิดทัพพีทองมาเกิดครับ
แล้วพวกพี่ล่ะ
จริงจริงจริง
เออแล้วพวกพี่ล่ะ
จริงจริงๆก็ก็ก็ สู้ชีวิตเหรอก็
เออ
อืม
ผมว่ามันเป็นความชอบมากกว่าผมผมชอบผมหยุดไม่ได้อะเพราะผมทำอะไรออกมาใหม่ๆแล้วก็อย่างที่บอกได้รับผลตอบรับที่ดีก็ต้องขอบคุณแบบว่าลูกค้าทุกๆท่านแฟนคลับทุกๆคนที่แบบว่าคอยสนับสนุนแล้วก็คอยติดตามธุรกิจต่างๆของเราด้วย
อ่ะไม่งั้นยี่แปดอะอะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง
ยี่สิบแปดอะครับก็
ที่ผ่านมา
เราเปิดสาขาใหม่เอ่อ Holiday Pastry ก็เปิดสาขาที่ Central World ครับ
อืม
อ่าค่ะของ อ่า airtime เนาะ
เออมีอะไรอีกอ่ะ
ก็ก็มีมีร้านอย่างที่บอกครับเป็นร้านอาหารแล้วก็ร้านขนมอะไร pastry ใช่ไหมครับเฮหมูกระทะก็ครบรอบหนึ่งปีแล้ว แล้วก็ลูกค้าน่ารักมากคือลูกค้าเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเลย แล้วก็มี community mall ครับชื่อ Hours ครับผมแล้วก็อ่าอยู่กับแกรมมี่ก็กำลังจะมีซีรีส์เรื่องใหม่ครับผม
อ่ะยี่สิบเก้าตั้งเป้ายังไงบ้างชีวิต
ยี่สิบเก้าไม่ไม่ได้ตั้งเป้าครับยี่สิบเก้าจริงๆ ปีนี้เป็นปีที่ตั้งใจจะทำงานในวงการให้เต็มที่ แล้วก็จะกลับมาให้ทุกคนเห็นหน้ามากขึ้นเพราะว่าก็
อืม
ขวัญให้ตัวเองไหม
ไม่ไม่มีไม่มีเป็นเป็นคนเป็นคนเฉยเฉยเป็นคนเฉยเฉยอ่ะเป็นคนแบบว่าวันเกิดก็ขอแค่ให้แบบว่าทุกคนได้อยู่ด้วยกันก็ก็
เป็นคนเฉย
happy แล้วครับ
หรือรอคนเปย์
ๆเออ
มีแต่เราไปเปย์เขาน่ะสิครับ
โอ้ย
ว้ายเออ
นี่ระดับนี้ต้องเปย์เขาอีกเหรอเปย์ใคร
เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ใจครับ
เออ
เหนื่อยแล้วไปไม่รู้
ยังมี ในชีวิตนี้ยังมีอะไรที่อินต้องการและอยากได้อีกไหม
ถ้าถ้าต้องการตอนนี้ต้องการสุขภาพเพราะว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาเอ่อผมไปผ่าตัดซีสต์มาใช่ไหมครับ
เออ
แล้วหลังจากนั้นนะผมยังยังยังไม่ดีเลยคือก็ยังแบบว่าเข้าออกโรงพยาบาลอยู่เรื่อยๆอยู่
ยังนอยอยู่
ตรงตรงตรงหน้า
สรุปซีต้องตรงนั้นคือต้องต้องผ่าเหรอคุณ
ผ่าแล้วก็ยังยังเหลืออยู่ด้วยครับผมก็ต้องไปอาจจะอาจจะต้องไปไปผ่าอีกรอบหนึ่งแล้วก็แล้วก็สุขภาพไม่ไม่แน่ใจเป็นอะไรก็แบบ
อ่าอ่าอ่า เออ
อืม
ว่าค่อนข้างแบบเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยก็เนี่ยเดี๋ยวคิดว่าถ้ามีคิวก็จะเริ่มไป check up ร่างกายแบบจริงจังแล้วว่าแบบเป็นยังไงบ้าง
ทำไมมันยังต้องผ่าซ้ำอีก
อืม
คุณหมอให้เหตุผลว่า
คือคือเหมือนหมายถึงว่ามันพออินจับจับไปแล้วมันยังนูนอยู่ครับ ก็เลยแบบไม่แน่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบนี้คือแบบหายแล้วหรือยัง
เออ แล้วผลตรวจชิ้นเนื้อคุณหมอว่าไง
อู้ใหญ่มากครับ ตอนแรกตอนแรกหมอคิดว่าแค่แบบแค่นี้แต่ออกมาเขาบอกว่าเท่าเท่าข้อนิ้วก้อยอ่ะแล้วก็ตอนผ่าพอดีว่ามันไปเจอเส้นเลือดดำเขาก็เลยต้องต้องผ่าแบบ อ้อมอ้อมเส้นเลือดดำเนี่ยครับก็เลยกลายเป็นแบบหน้าหน้าบวมตอนจริงๆแล้วออกอีเวนต์ก็มีช่วงหนึ่งที่เอาเ
อืม
อืม
อาพลาสเตอร์ปิดไว้เหมือนกัน
หมอบอกว่าถ้าไม่ผ่ามันจะอันตราย
ถ้าไม่ผ่าก็เป็นอย่างนั้นเลย มันก็จะกลายเป็นแบบว่าปูดๆออกมาใช่ครับ
อืมจริงๆเรากังวลมันมากไหมหรือว่าคุณหมอบอกว่ามันน่ากลัวแค่ไหน
เกรงไหมว่ามันจะไกลไป
ไม่ ไม่ไม่น่ากลัวแต่ว่าหมอบอกส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยขึ้นที่หน้ากัน ส่วนใหญ่ชิ้นเนื้อก็จะขึ้นแบบว่า ถ้าผู้หญิงก็ในหน้าอกเยอะหรือว่าแบบตามตัวอย่างเงี้ยขึ้นที่หน้าก็น้อยเคสมากๆที่ที่จะมาขึ้นที่หน้า
แต่ก้อนนั้นก็คือเป็นชิ้นเนื้อที่
เป็นเป็นชิ้นเนื้อเลย
ไม่มีผลสืบ
ไม่ไม่
อ๋อไม่มี
เนื่อง
ไม่ได้ไม่ได้ชิ้นร้าย
อะไรใช่เป็นเป็นซีสต์เฉยๆใช่ครับ
ซึ่งถ้าไม่ผ่าตัดมันได้มั้ยหรือว่าไม่ได้
ไม่ผ่าตัดมันจะกลายเป็นเป็น
เออ
มันบวมอะนะ
ปูดปูดออกมาใช่
อ๋อแล้วตอนนี้ก็คือจะต้องรอผ่าตัดอีกรอบนึงหรือว่า
อันนี้ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปหาคุณหมออีกรอบหนึ่งเหมือนกันครับ
อย่างช่วงนั้นที่เราเป็นเสียความมั่นใจไปเลยไหมคุณอิน
ก็ไม่นะแต่ผมแค่แบบว่าก็แอบเซ็งนิดนึงคือรู้สึกว่าสมมุติถ้าเป็นแบบตรงอื่นที่ยังอยู่ในเสื้อผ้าได้อย่างเงี้
อืม
ไม่เห็น
ยผมก็ยังไม่ต้องรีบไงฮะแล้วตอนนั้นก็ก็ตอนนั้นตอนแรกจะเปิดกล้องเราด้วยแล้วก็แบบก็เลยต้องไปผ่าตัดก่อนแต่โชคดีที่ว่าเลื่อนมาก่อน
พักฟื้นนานไหมคะ
สักประมาณสองสัปดาห์ครับที่ค่อยๆยุบเข้าไปครับ
อืมต้อง follow หมออีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่ครับ
ใช่ครับก็เนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวหาเวลาว่างก็จะไปทั้งตรวจสุขภาพแล้วก็ไป follow ตรงนี้ด้วยครับ
มีอาการอื่นที่ยังกังวลอีกไหม
จริงๆเยอะมากนะช่วงเนี้ยแบบว่าแบบว่าเหมือนเป็นหวัดบ่อยผมเพิ่งเป็น <laughs> ไข้หวัดใหญ่ไปครับผมแล้วเราไปไปไปเที่ยวมาก็กินยาแก้อักเสบหมดไปสองแผงครับ
อืม
อ่ะผมไม่กินเยอะขนาดนั้นอะ
ตอนตอนไปทริปอะ มันไม่ปกติหนึ่งแผงมันต้องหาย
ใช่
มันไม่หายผมก็เลยต้องเบิ้ลสองแผง
อื
อ๋อดูดีไปสองแสน
ม
สองสองแผงครับผม
สองแสน
สองแสนหมดตัวนะครับ
อืม
ใช่ครับถ้าเกิดมีแบบขอของขวัญวันเกิดปีนี้ได้ก็คงขอให้สุขภาพแข็งแรง
อืม อืมแต่คุณก็ดูแบบว่าหุ่นคุณ
ผมเริ่มแล้วผมเริ่มแล้ว
มัน
อันนี้คือเป็น
มันฟิตขึ้น
เขินอ่ะ
ผลมาจากสุขภาพด้วยป่ะว่าเราต้องเข้าฟิตเนสฟิตร่างกาย
กว่าเดิมนะคุณยังไง
จริงๆแล้วที่ที่ตั้งใจเริ่มออกกำลังกายเยอะขึ้นเพราะว่าซีรีส์ครับก็เร็วๆนี้ครับผมก็ซีรีส์วันดีวิทยากับพี่เกรทก็กำลังจะเริ่มถ่ายแล้วแล้วก็ ในเรื่องก็คือยังไงนะฮะ
เออแม่กัน
ในเรื่องค่อน
เซ็กซี่
ที่ที่ฟิตหุ่นเพราะว่าอยากเป็นอินเกรดใช่ไหม
ค่อนข้าง ผมเป็นอินเกรทอยู่แล้วผมไม่ต้องพยายามอยากเป็น
เออ
ไม่แต่ทุกคนยัดเยียดให้
เป็นเกรดอินไง
มันเป็นเกรดอินไง
จริงเหรอผมผมไม่รู้ผมไม่รับความเห็นต่าง
เออ
คือจริงๆในบทอ่ะเขาเขียนไว้แล้วว่าผมคือนายแพทย์ที่เซ็กซี่ที่สุดในโรงพยาบาล
แล้วแต่เขาก็เป็นนัก
ตายแล้ว
นักมวยที่แบบ
มวยนักมวย
ก็เราก็ดูดีทั้งคู่ได้เนี่ยฮะอ่าเห็นไหม
หรอ
เดี๋ยวค่อยรอเขามาตอบเราดูแลตัวเองยังไงบ้างเพราะหลายคนก็ไปโฟกัสที่นอกจากผิวแล้วเรื่อง
ครับ
ความเซ็กซี่
ความซิกแพคความซิกแพคความ
ตอนนี้เริ่มรู้สึกโป๊
โอ้แหม
กล้าม
ไม่ใส่รู้สึกโป๊เหรอ
รู้สึกโป๊แต่รูปที่ลง
รูปในไอจีไม่โป๊เลยค่ะคุณ
อ่า อ๋ออันนั้นก็ว่ากัน
เออ
อ๋อ
<laughs> ก็ก็ดูแลตัวค่อนข้างเยอะมากครับอย่างอย่างแบบผมก็จะจัดตารางมา
เออ
train ก็มีเทรนเนอร์ด้วยแล้วก็แล้วก็จัดตาราง train ตอนนี้สัปดาห์สี่วัน
อืม
ใช่ค่อนข้างเยอะเลย
มีเป้าหมายไหมว่าต้องแบบเป็นลอนแบบ
ใช่ใช่ใช่ผมก็คุยกับพี่เกดอยู่คือพอพอมีเพื่อนออกกำลังกายอ่ะแล้วก็จะมีการแบบบลัฟกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ยิ่งใหญ่อลังการ เออ เออเออ เหรอ เริ่มเริ่มโชว์กันแล้วเหรอ
โอ้ยเราแข่งกันตลอดแล้วครับ
แล้ว feedback มันแตกแตนไหมคะคุณ
เป็นยังไงบ้างครับต้องต้องถามทางนี้นะครับ
อื ม
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วเปิดตัวเปิดตัว
ต้องคุยกับประธานเขาดิเออ
ตอนนี้เลยเหรอตอนนี้เลยเหรอ
เอ้าอย่างนี้เลยเหรอยัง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 
ยัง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 
ยัง ยังไง
ก็
มาแล้ว
ก็ก็
ใกล้ใกล้หมดแล้ว
พอแล้ว
เรียกว่าเอาไปดูเต็มๆในซีรีส์ละกันครับ
เอ อ